ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ใน Minecraft นะครับ กับจูขันแปดอีกแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้เราอยู่ใน Nether นะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราไปบุกปราสาทBastion Remnant กันนะ ก็ผมก็ได้ไปเจอใช่ไหมที่เป็นอะไรนะกรง spawner ของเจ้า Magma Cube นะฮะ ก็โอเคก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไปทำฟาร์มนะครับผม ผม mark เอาไว้แล้วนะครับผมจุดจะเป็นใช้ item ตัวนี้นะครับ Lodestone นะครับผม แล้วก็บินไปตามเข็มทิศนี้ได้เลยนะครับผม mark ไว้แล้วนะ มันจะเป็นแบบ enchant อะไรประมาณนี้เนี่ย นี่แล้วก็บินไปเลยครับ ไม่ไกลมากนะครับ ผมได้ทำการเขาเรียกว่าขุดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เคลียร์พื้นที่นะพร้อมทำฟาร์มนั่นเอง โอเค ก็ตรงนี้นะครับผม นี่ก็บล็อกนี้นะครับที่ เข็มทิศมันชี้อยู่นะครับ ผมจะลองเดินนะเห็นนะ ยังไงมันก็ชี้ไปนะครับผม เห็นไหมผมเจาะbedrock ลงมาแล้วนะ ชึบใครอยากรู้วิธีเจาะก็ลองไป search หาดูได้นะครับผมมีคนสอนไว้เยอะแยะนะครับ ง่ายๆด้วย ก็ตรงนี้นะครับลงมาตรงนี้ฟึบนี่เห็นไหมสังเกตได้ว่า ปราสาทที่เรามาบุกกันนะฮะ มันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว <laughs> ผมขุดหมดเลยนะครับ ตอนแรกมันเป็นแบบว่ารอบๆนี้จะเป็นแบบว่าบล็อกแบบเละๆหน่อยนะครับ เป็นที่อยู่ของ piglin อะไรประมาณนี้นะห้องสมบัตินะ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นลาวานะที่แบบอันนั้นนะฮะจำได้ไหมตอนนี้ก็ได้กลายเป็นแบบนี้นะครับผมก็ขุดให้เตียนเลยนะเนี่ย แล้วก็ปูพื้นข้างล่างนะครับ ตามด้วยเขียนปักชื่อตัวเองไว้นะ ตรงนี้ผมก็ใช้เป็น slab นะครับ ปู เป็น slab จะได้มอนจะได้ไม่เกิดนะครับผม ข้างในก็เป็น slab เหมือนกัน จะสังเกตได้ว่า spawner อยู่ตรงกลางนะครับ นี่ นี่นะครับ spawner ตอนนี้เราเปิดเจ้า mob respawner อยู่นะ วิธีการทำฟาร์มนะผมก็ได้เตรียมของมาแล้วนะนี่ ผิด ประมาณนี้นะครับ นะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราต้องใช้ iron golem กับ เจ้าตัว wither rose นะเพื่อเร่งให้ magma cube มันตายนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำระบบเก็บของด้วยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราวางของให้เรียบร้อย โอเค ก็ดูจากพื้นที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอาจจะแบบสร้างบ้านอะไรแถวๆนี้ด้วยนะ เพื่อความสวยงามนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำให้ฟาร์มอยู่แถวๆตรงนี้แล้วกันนะ พูดถึงหมายถึงจุดฆ่าอะไรอย่างเงี้ยนะ จะเปิดรูตรงนี้นะครับผม ให้มันมาตายแถวๆนี้นะครับ เราก็จะเก็บของข้างในกำแพงนี้ มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นกำแพงอันนี้พอดีนะ ทางออกพอดีนะ ก็ค่อนข้างที่จะ เหมาะสมกับการทำตรงนี้นะครับผม วิธีทำนะผม เดี๋ยวเราจะต้องทำห้องนะทำห้องให้เจ้า iron golem อยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องทำประมาณตรงนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องมีแบบว่ารั้วนะฮะ เพื่อที่จะให้มันไม่สามารถข้ามมาได้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ magma cube นะครับโดนล่อมาทางนี้นะครับ โดยการ ใช้ iron golem นะครับ จากนั้น อุ้ย มันเกิดนะเดี๋ยวมันก็หาย จากนั้นเดี๋ยวผมจะวางดอกไม้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่วางดอกไม้นะฮะ ดอก wither rose นะครับผมเพื่อให้ magma cube มันตายเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขุดใต้ล่างนี้ให้มันเป็นแบบว่า hopper นะครับ เพื่อที่เวลา มันตายเนี่ย มันจะได้ของมันจะได้ drop จะได้เก็บของให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทำใหญ่ๆหน่อยนะเพื่อที่ มันจะได้เก็บหมดนะฮะ เราก็จะกำหนดจุดว่าเดี๋ยวมันต้อง hopper ต้องออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็วางประมาณนี้ ปุ๊บ โอเค ทีนี้เราก็วางรถนะครับผม อาจจะหาบล็อกอุดๆไปหน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมอนแบบมอนเกิดนี่ก็ซวยเหมือนกันนะฮะ มันจะได้แบบอันนี้นิดนึง โอเค ทีนี้ก็วางรถ ปึ๊บ ปึ๊บ 3 คันพอดี ทีนี้ของทั้งหมดก็จะมาออกที่ hopper นี้อันเดียวนะครับ น่าจะได้แล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวเราลอง โอ้ยเจ็บ ลองว่ามันจะดูดไหม ดูด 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 โอเค แล้วก็ทีนี้เราก็วาง slab ได้เลย เหลือช่องไว้นะครับผม ให้เจ้า golem นะ โอเค ทีนี้เราดู โอเค ออกมาอยู่นะ วันนี้ อันนี้คือที่เก็บของเรียบร้อย โอเค ก็เดี๋ยวเรามาทำที่อยู่ให้ golem นิดนึงนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นแบบเป็นกรอบนะ กรอบแบบว่าให้ golem อุ้ย ให้ golem โผล่หน้าออกมานะครับ เพื่อที่จะล่อ เจ้า magma cube ออกมา อ่ะฮะ ข้างหลังนี่ก็ปิดไว้นะฮะ ทีนี้เราจะสร้าง golem อ่ะ ก็สร้าง golem ปกตินะจ๊ะ โป๊ะ ได้ golem มาแล้ว ให้มันยืนตรงนี้นะครับ แล้วก็พยายามปิดกำแพง โอเค แล้วก็ปิดตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าเจ้าสลามมันตี golem ได้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เหมือนเราจะขาดกระจก2อันนะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำเป็นประตูก็ได้ โอเค ทีนี้ฟาร์มเราก็น่าจะใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราลองปิด mob despawner นะฮะ โอเค แล้วเราก็กด enable no นะ ปิด ปิดไหม น่าจะปิดแล้ว โอเค เรียบร้อย นี่ อุ้ย เดี๋ยวปิด magnet ก่อน มันนี้นะ พอมันเห็นเจ้าตัว golem มันก็จะพุ่งเข้ามาหา golem เดี๋ยวมันพุ่งเข้ามาแล้วด้วย ปิดก่อน ปิดก่อน อ่าฮะ โอเค ถือว่าสำเร็จผลนะฮะสำหรับฟาร์ม โอเค เดี๋ยวรอดูมันเกิดใหม่นะว่ามันจะวิ่งเข้าไปหา golem หรือเปล่า เกิดอีกแล้วก็เดินไปหา golem ดึงๆไปเลยลูก อย่านิ่งสิลูก โอเค น่าจะใช้ได้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะฟาร์ม ไอ้ magma cream magma cream ที่ drop จาก magma cube นะฮะ มันจะ drop ก็ต่อเมื่อตีตัวใหญ่แตกเท่านั้นนะครับผม มันจะไม่ drop ถ้าเกิดตีตัวเล็กเหมือน slime นะครับ โอเค ตัวเล็กก็คือฆ่าปุ๊บก็ไม่ได้อะไรนะ ต้องเป็นแบบตัวใหญ่เท่านั้นนะ ถึงจะได้ magma cream ประมาณนี้ที่เหลือเราก็เดี๋ยวเราก็ทำแบบว่าเครื่องเก็บของนะฮะ โอเค เราก็ทำหีบเก็บตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ มันจะได้แบบว่าไม่ต้องใช้ hopper ต่อยาวนะครับ เดี๋ยวมันจะแบบว่า lag เอานะ ประมาณนี้นะเป็นหีบสลับกันแล้วก็วาง hopper จิ้มจิ้มข้างๆมันก็จะไหลลงมาข้างล่างอันนี้นะ โอเคเสร็จแล้วประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก โอ้ my god เก๋ตกใจหมดนะนึกว่ามันจะไหลเข้ามา ตัวนี้เป็นบ่อลาวาพอเดียวนะบ่อลาวา โอ้ตกใจนึกว่าลาวา ของก็จะลงมาตรงนี้นะครับ เราก็ AFK แถวๆนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันเป็น spawner นะครับผมมันไม่นั่นอยู่แล้วเขาเรียกว่าอะไร มันยังไงมันก็เกิดอยู่แล้วนะครับมันไม่ต้องแบบยืนห่างอะไรขนาดนั้นมันก็เกิดนะมันเป็น spawner นั่นเองนะแล้วอีกอย่างหนึ่งผมอุดแถวนี้ไปหมดแล้วนะแถมขุดปราสาทเรียบร้อยนะผมมันก็จะไม่เกิด ไม่มีมอนอื่นเกิดนะครับใกล้ๆนี้นะ แต่จะเกิดแบบเกิดข้างบนนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะเนรมิตตรงนี้ให้เป็นบ้านของเรานะครับผมบ้านใน Nether นะ แล้วก็จะมีแบบว่า biome อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะสร้างเป็นบ้านใน Nether ด้วยแล้วกันนะเป็นโปรเจกต์ ใหม่อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับผม โอเคก็ตอนนี้เราได้อันนี้แล้วนะครับ magma cream ก็เราไปทำยากันไฟได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปขายได้ด้วยนะฮะ ค่อนข้างที่จะคุ้มนะผมสำหรับฟาร์มนี้แถมทำง่ายต่างหากนะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับก็เสร็จไปนะสำหรับฟาร์มอันนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็คงเป็นฟาร์มอีกนะครับแต่อาจจะเป็นฟาร์มอย่างอื่นนะที่เกี่ยวกับใน Nether นะฮะ โอเคประมาณนี้นะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเอาไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย